โอ้ย อายห่วยๆ หอมๆ เลยค่ะพี่น้อง เปื่อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มันเป็นตาแซ่บหลาย หอมๆๆ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อย หอมๆ หอมๆ อายห่วยๆ พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาทุกบ้านละ
น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋า นี่สำหรับเมนูวันนี้แม่น้องวุ้นเตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดอบไก่หรือว่ากลั่นไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่จังหวัดใดสิเอิ้นแบบใดค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นไก่ตลาดเนาะค่ะเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมีปีกบน ตีนไก่ เครื่องในไก่ ข้อไก่ค่ะพี่น้องจ๋า พริกแกงค่ะ ใบกะเพรา แล้วก็ตามด้วยเครื่องของแม่น้องวุ้นนี่ใส่เน้นๆ เลยค่ะ มื้อนี้สำหรับเครื่องเนาะค่ะเนาะ ปั่นไว้เรียบร้อยค่ะ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าค่ะพี่น้องจ๋า ปั่นละเอียดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรส รสดี ซอสหอย ซอสฝาเขียวค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดอบไก่ กลั่นไก่ หรือว่าไก่ใต้น้ำนำกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสินำไก่ไปอบไปกลั่นไปเฮ็ด เฮาก็สิมาเริ่มปรุงไก่กันก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นสิมาปรุงให้เบิ่งเลยค่ะ ใส่ปีกกลางนะคะเนาะ แล้วก็ตีนไก่เฮ็ดเยอะด้วยค่ะ เพราะว่าช่างเยอะแล้วก็หลายคนค่ะพี่น้องจ๋า แปดเก้าคนพุ้นเนาะ ใส่ตีนไก่แล้วก็ปีกบน แม่น้องวุ้นเรียกเป็นปีกตัวนี้เนาะค่ะเนาะ มันสิเปื่อยดีอยู่ค่ะ แล้วก็เครื่องในแล้วก็ข้อไก่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ แล้วเราก็จะไก่บ้านก็เฮ็ดแล้วค่ะ ไก่เหนียวก็เฮ็ดแล้ว เหลือแต่อันนี้เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันเฮ็ด ตามด้วยนี่ค่ะพี่น้องจ๋า เครื่องที่แม่น้องวุ้นปั่นไว้ค่ะ ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ใส่ลงไปเน้นๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ อุ้ย เราใส่เครื่องอันนี้ก็หอมแล้วค่ะพี่น้อง พริกแห้งนี่เผ็ดแน่นอนเลยจ้ะ นี่ แล้วแม่น้องวุ้นจะใส่พริกแกงเนาะค่ะเนาะ ประมาณ 2 ช้อนอันนี้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ช้อนนี้เนาะ เพิ่มสีสันให้สวยงาม มันสิออกมาสีแดงค่ะพี่น้องจ๋า ปรุงกันเลยค่ะ บาดนี้จ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ แม่น้องวุ้นก็จะใส่ผงชูรสค่ะพี่น้อง ผงชูรสเราก็สิใส่ 1 ช้อนเลยค่ะ เพราะว่าไก่ของเราปริมาณหลายเนาะค่ะเนาะ ช้อนครึ่งเลยค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย มาค่ะ ใส่ผงชูรสแล้วแม่น้องวุ้นก็ใส่รสดีค่ะ ประมาณช้อนครึ่งคือกันค่ะ เพราะว่าไก่เยอะนะคะ อย่าว่าก็เยอะนะคะ เต็มกะละมังเลย ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ พอเราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้ว เฮาก็สิทำการคนหรือว่าคลุกเคล้าหรือว่าซิกกะลิกให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ บัดนี้คนเลยค่ะ แม่น้องวุ้นจะใช้ถุงมือนะคะเนาะในการคนจ้า มาค่ะ วันนี้แม่น้องวุ้นจะใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เฮาสิเติมน้ำจักหน่อยค่ะ เป็นน้ำที่เฮาล้างเครื่องปั่นนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็คน คนเครื่องให้เข้ากันนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ย หอมพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้กินมากๆ เลย มันสุดยอด มันหอมมากๆ เลยค่ะ คลุกเคล้าจนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะพี่น้องจ๋า แล้วเฮาก็สิเอาไปอาดไปกลั่น หรือว่าไปเฮ็ดน้ำไปก่อน หรือว่าไปอบค่ะ แม่น้องวุ้นสิอบใส่ด้วยหม้อซึ้งเลยค่ะ เพราะว่ามันเยอะค่ะ เต็มหม้อมะกอกเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ หอมมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า อยากให้พี่น้องได้กินมากเลย คนคลุกเคล้าจนส่วนผสมต่างๆ เข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเฮาก็สิไปทำการอบหรือว่ากลั่นเนาะค่ะเนาะ หรือว่าไก่ใต้น้ำค่ะพี่น้องจ๋า ไก่บ้านก็เฮ็ด ไก่เหนียวก็เฮ็ด ลองเฮ็ดไก่อันนี้เบิ่งค่ะ คือสิเปื่อยดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าจนเข้ากันแบบนี้แม่น้องวุ้นก็จะเอาไปทำการอบนะคะเนาะ กลั่นกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่หอมเครื่องมากๆ เลยค่ะ มีครบทุกอย่างค่ะ ปีก ขา น่อง ตีนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ บัดนี้ค่ะ ได้แบบนี้เอาไปอบกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋า แม่น้องวุ้นสิอบหม้อซึ้งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดใส่หม้อซึ้งเพราะว่าไก่มันหลายค่ะ ว่าสิเฮ็ดใส่หม้อกระทะมันน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ตั้งหม้อซึ้งแบบนี้เราก็จะเทส่วนผสมที่เฮาไปปรุงกันไว้เนาะค่ะเนาะ ปรุงไว้เรียบร้อย เทลงแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง นี่ เทลงแบบนี้แล้วเราก็ใส่ทัพพีค่ะพี่น้องจ๋า แตะให้มันแกบลงแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลามันสุกมันสิได้สุกทั่วถึงค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เราก็จะปิดฝาแล้วก็จะทำการกลั่นหรือว่าอบไว้หรือว่าทำไก่ใต้น้ำไว้ประมาณ 30 ถึง 45 นาที ไก่อันนี้สุกไวอยู่หรอกค่ะ เราก็เปื่อยไวพร้อมเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาไปเลยจ้า แผ่นกระแทมปึ๊บ นี่ค่ะ ปิดฝาแล้วเราก็จะจุดแก๊สเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นึ่งไว้หรือว่าอบไว้แบบนี้ประมาณ 30 ถึง 45 นาที จั่งมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ผ่านไปได้ 30 นาที มาจอบเบิ่งหม้อเฮาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นหน้าตาจั่งใดค่ะ แทนแทนแทน ว้าว หอม หอมพี่น้องจ๋า นี่ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ แม่น้องวุ้นขอคนเบิ่งกันนะจ๊ะเด้อ ก็สิเอาน้ำไปใส่จ้ำกับข้าวได้จักหน่อยค่ะ โอ้ ไก่เปื่อยดีค่ะพี่น้องจ๋า ซูนแฮงบ่ได้เลย น้ำยังหลายอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้องวุ้นสิให้น้ำบกอีกจักนิดนึงก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็บ่หลายเด้ล่ะพี่น้องจ๋า นี่ หอมมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตซิมเบิ่งรสชาติเนี่ยก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ ว่ารสชาติสิออกมาเป็นแบบใดค่ะ เดี๋ยวซิมก่อนจ้า แซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้องวุ้นสิเอาน้ำส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า พอได้จ้ำกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะเอาใบกะเพราหอมๆลงโรยพี่น้องจ๋า บัดนี้ หอมมากๆเลยพี่น้อง หอมสมุนไพร หอมเครื่องหลาย นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นใส่ใบกะเพราลงไปกะสิรอให้ใบกะเพรายุบตัวลงจักหน่อย ให้มันกลิ่นหอมขึ้นมาอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราก็สิเอาไปเทใส่ถาดเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอใบกะเพราลงยิ่งหอมกว่าเดิมเลยพี่น้องจ๋า นี่ใบกะเพราของเราก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่น้องวุ้นไปเอาถาดมาเทเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับกลั่นไก่อบไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ บัดนี้ไปเอาจานมาตักเสิร์ฟ ไปถาดมาเทเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้องวุ้นจะไปเอาถาดมาเสิร์ฟกันเลยนะคะพี่น้อง ไปค่ะ เตรียมจานมา เตรียมถาดมาเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตใส่ถาดจ้ะ นี่ เทลงหอนๆ โอ้ย อายห่วยๆ หอมๆ เลยค่ะพี่น้อง เปื่อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า จะแม่นเป็นตาแซ่บหลาย นี่ หอนๆๆ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อย หอนๆ หอมๆ อายห่วยๆ พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาทุกบ้านแล้วค่ะ สำหรับไก่ใต้น้ำ อบไก่ กลั่นไก่สมุนไพรเนาะค่ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ลาไปกับถาดกลั่นไก่อบไก่ถาดใหญ่ๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ